บังกลาเทศมีประชากรกว่า 160 ล้าน และยังมีแม่น้ำกว่า 350 สาย มีตัวนาคนักตกปลาสัตว์หายากชนิดหนึ่งของโลก อีกทั้งยังมีเรื่องของหนึ่งหนุ่มกับอีกสี่สาว แถมอาหารบำรุงสุดยอดสำหรับบุรุษในฤดูนี้ด้วย พบกับดัชนีความสุขอันดับหนึ่งของชาวบังกลาเทศที่อาศัยตามแถบลุ่มแม่น้ำปัทมา นั่งเครื่องจากอินชอนไปสิงคโปร์ 6 ชั่วโมง และต้องต่อเครื่องไปบังกลาเทศอีก 3 ชั่วโมง ทากาเมืองหลวงที่แรกที่เรามาเหยียบ แม่น้ำปัทมาที่ไหลผ่านภาคเหนือถึงภาคใต้ มีเรือข้ามฟากน้อยใหญ่เต็มแม่น้ำไปหมด หนึ่งในนั้นคือเรือที่เรียกว่าอีตาคาลำเล็กๆ ทั้งเร็วและประหยัด เหมาะกับช่วงเร่งรีบจริงๆ
เชิญทางนี้เลยครับ
ความลับในชั่วโมงเร่งรีบอยู่นี่นี่เอง
คือได้ประมาณ 30 คน
เรือลำแค่นี้ให้นั่งกัน 30 คน มาสังเกตอีกทีผู้โดยสารนั่งอัดแน่นกันเป็นแถบเลย นับไปนับมาน่าจะได้สัก 30 คนเหมือนกันนะเนี่ย พวกเราก็ตัดสินใจแล้วว่าจะขึ้นเรือนั่งผ่านแม่น้ำสายนี้ไปด้วย นาราอิละ เมืองเล็กๆที่ห้อมล้อมไปด้วยแม่น้ำ ในหมู่บ้านแห่งนี้จะมีความลับอะไรซ่อนอยู่
หมู่บ้านแปลกตาใช่ไหมล่ะ
จะว่าไปแล้ว ผู้หญิงในหมู่บ้านนี้มีรอยแดงที่หน้าผากทุกคน แถมที่ข้อมือก็ยังใส่กำไลสีขาวกันหมดอีกด้วย
เมื่อแต่งงานจะแต้มจุดแดง
ฉันก็แต่งงานแล้วและแต้มจุดแดงจ้ะ
เอ๊ะว่าแต่คุณยายคนนี้ไม่มีทั้งจุดและก็กำไล ทำไมไม่มีอะไรเลยล่ะครับ
สามีของฉันตายแล้ว เลยลบจุดแดงและไม่ใส่กำไล
ประชากรบังกลาเทศ 90% นับถือมุสลิม และมีส่วนน้อยนับถือฮินดู
อยู่บนเรือครับ
ตำแหน่งที่เกิดเสียงร้องประหลาดนั่นมาจากกล่องไม้บนเรือ ด้วยความสงสัยเป็นอย่างมาก เราจึงเข้าไปส่องดูภายในกล่อง มีตัวอะไรบางอย่างที่ดิ้นอย่างใจร้อน โอ้ว้าว มันก็คือตัวนากที่น่ารัก ตัวนาคอาศัยอยู่ในน้ำและคล่องแคล่วว่องไว อาศัยกระจายอยู่หลายพื้นที่บนโลกใบนี้ โมฮันเรียกตัวเองว่าเป็นพ่อของตัวนาคกำลังพาตัวนาคไปที่ไหนสักแห่ง ที่นั่นมีตัวนาครวมอยู่3ตัว นี่คือครอบครัวที่เลี้ยงตัวนาคเป็นสัตว์เลี้ยงนี่เอง แหมพวกแกนี่รีบเคี้ยวกันจังเลยนะ
เจ้าพวกนี้ เลี้ยงไม่เสียข้าวสุกหรอกครับ พวกมันน่ารักมากเลย เราจะพาตัวนาคไปทำงาน ไปด้วยกันไหม มาขึ้นมา
โมฮันที่กำลังจะพาตัวนาคไปที่ทำงาน ด้วยความสงสัยเต็มเปี่ยมเราตัดสินใจตามไป ชาย4คนกับตัวนาค3ตัวบนเรือลำเล็ก เจ้าตัวนาคที่โผล่หัวผ่านช่องกล่องไม้ แกคงสงสัยใช่ไหมว่ากำลังจะไปที่ไหน
ออกมา
ก่อนอื่นพวกเขาผูกเชือกตัวนาคเข้ากับเรือ เป็นวิธีที่จะทำให้นาคไม่ไหลหายไปกับสายน้ำ แต่ว่ามีเพียงหนึ่งตัวที่ว่ายน้ำอย่างเสรี ทำไมตัวนี้ไม่มีเชือกล่ะ
เจ้าตัวนี้มันไม่หนีหรอกครับ
เขาบอกมาว่านาคตัวใหญ่คือตัวแม่ ส่วนตัวที่ว่ายน้ำตามข้างๆก็คือลูกของมัน นาคตัวแม่ว่ายน้ำไปรอบๆเรือพร้อมกับส่งเสียงร้องระงม หลังจากนั้นหนุ่มๆบนเรือก็เริ่มจะทอดแหใหญ่ลงในแม่น้ำ เช่นเดียวกับตัวนาคที่เริ่มว่ายไปมา ฉากนี้เหมือนเป็นสิ่งที่ชายหนุ่มและตัวนาคได้วางแผนกันไว้ ตัวนาคได้ดันพืชในน้ำออกและก็ส่งเสียงร้องอีกครั้ง พร้อมกับชายหนุ่มที่เขย่าแห
นาคจับปลากันมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณตาแล้ว ตัวนาคบ้านเราโด่งดังที่สุดในหมู่บ้านเลยล่ะ ตัวนาคบ้านไหนจับปลาเก่งค่าตัวก็ยิ่งแพงมากด้วย
เมื่องานเสร็จสิ้นทั้งสี่ก็ทำการแบ่งส่วนของตัวเอง
อันนี้ส่วนของตัวนาคครับ
ชาวประมงแสนดีมีส่วนแบ่งให้ตัวนาคด้วย วันนี้อิ่มท้องน่าดูเลยนะพวกแก
วันนี้เหนื่อยมาเยอะแล้วกินเยอะๆนะ
การจับปลาพื้นบ้านของชาวบังกลาเทศที่ไม่ทำลายสภาพแวดล้อมแถมยังไม่ลืมส่วนแบ่งตัวนาคอีกด้วย
เรากลับบ้านกันเถอะนะ
กวาดโกยความสุขจากแม่น้ำแล้วก็กลับบ้าน
ที่รักผมกลับมาแล้ว
เหนื่อยใช่ไหมคะ
อ่ะเอาไปเลย
ลูกสาวอายุ5 ขวบมีทูออกมาต้อนรับ
เฮ้ยเยอะแยะเลย
ชาวประมงกลับบ้านสาวๆก็เริ่มที่จะยุ่งขึ้น เธอโรยผงสีเหลืองใส่ปลาที่เพิ่งได้มาสดๆเมื่อครู่และคลุกเคล้า
มันคือขมิ้นจ้ะ
เธอไม่ทำอาหารต่อแต่กลับหยิบเมล็ดออกจากหนังสือพิมพ์มาบดกับเขียงใหญ่เลยมันคืออะไร
เมล็ดยี่หร่า ใส่ในอาหารก็จะมีรสดีขึ้นนะคะ
ที่เกาหลีก็มีผงชูรสนี่นะครับเป็นผงรสชาติจะคล้ายๆกันเลย
ทีนี้ก็ถึงเวลาทำอาหาร เริ่มที่ใส่ผงชูรสยี่หร่าลงกระทะ ใส่ปลาที่หมักขมิ้นลงไป ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าปลาจะสุกเหลืองปลาเคี่ยวขมิ้นเสร็จเรียบร้อย สมกับเป็นประเทศผลิตข้าวอันดับ3ข้าวขาวเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้กับข้าวจากปลาน้ำจืด อาหารเรียบง่ายของครอบครัวชาวบังกลาเทศ ถึงจะเป็นกับข้าวที่เหมือนทุกวันแต่รสชาติก็ดีไม่เปลี่ยน
<coughs> อ๋อมันมีก้างปลานี่เอาออกให้หน่อย
พ่อที่ใส่ใจรายละเอียดกับลูกคนเล็กเขาปั้นเนื้อปลาให้ลูกกิน
อร่อยมากเลยอร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะ
บ้านของผมอาศัยที่นี่แล้วก็จับปลาด้วยตัวนาคมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นแล้วล่ะครับ
ถึงเวลาเปลี่ยนแต่การใช้ชีวิตของครอบครัวตัวนาคยังคงเดิมความสุขของพวกเขาเหมือนสายน้ำที่ไหลตลอด กำหนดการต่อไปนั่งเรือที่รอเราอยู่ แม่น้ำน้อยใหญ่กว่า 350 สายในบังกลาเทศ ถึงเวลาที่จะชมทัศนียภาพรอบข้างลำน้ำอย่างเสรีแล้ว แต่ว่า เรือของเราเฉียดชนกับเรือข้างหน้าอย่างไม่คาดคิด ถึงแม้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุ แต่พวกเขาก็ไม่ได้ใส่ใจ แผลที่แขนกลับสร้างรอยยิ้มให้ผู้โดยสาร
<laughs> เรื่องแบบนี้มัน เกิดได้บ่อยนะ
สมแล้วที่เป็นบังกลาเทศ เมืองเอื่อยๆดังสายน้ำ เมื่อล่องเรือตามน้ำไปไกล เราก็พบกับเขตชามานปุระ ชายหนวดขาวสูงอายุที่ยืนอยู่หน้าหมู่บ้าน ตั้งท่าเหมือนเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาเลยทีเดียว
หมู่บ้านนี้พิเศษมากเลยละ อีกเดี๋ยวจะได้เห็นอะไรแปลกๆเยอะเลย
เข้ามาในหมู่บ้านจะเห็นว่ามีคันที่กั้นแม่น้ำสายใหญ่เอาไว้ หลังจากเดินผ่านคันแม่น้ำสู่หน้าหมู่บ้านมีชาวบ้านมายืนต้อนรับ
เดี๋ยวไปทางนั้นดูสิ มีอะไรให้พวกคุณดูด้วยเนี่ย
ครับทางโน้นนะครับ
สถานที่ที่ชาวบ้านเล่าลือเป็นเสียงเดียวกัน นั่นสาวๆเขาเล่นน้ำกันอยู่นี่นา เอ้าจู่ๆผู้ชายคนหนึ่งก็เหวี่ยงแหลงไปสาวๆก็ว่ายน้ำเข้าฝั่งมาทันที เหตุผลที่พวกเธอว่ายน้ำก็เพื่อที่จะจับปลา <laughs> ที่นี่เขาจับปลาโดยใช้ผู้หญิงแทนตัวนาคล่ะครับ เป็นเรื่องที่สนุกทีเดียวละ หญิงสาว4 คนที่เคลื่อนที่ตามคำสั่งของชายหนุ่ม ภรรยา4 คนลูกๆก็ต้องมากเช่นกัน
ครอบครัวผมรวมผมแล้วทั้งหมดก็มี13 คน
ผู้ชายอย่างทาบุญที่นับถือศาสนาอิสลามตามกฎหมายมุสลิมสามารถมีภรรยาได้มากสุด4 คน เขามีภรรยาตั้ง4 คน บ้านจะเงียบบ้างไหมเนี่ย
ส่วนใหญ่ฉันจะล้างจานแล้วก็ ทำความสะอาดบ้าน
ภรรยาคนที่สองซูบิยาคอยเก็บแห ภรรยาคนที่สามฮุกูรับหน้าที่ป้อนอาหารปลาเพาะพันธุ์
ฉันมีหน้าที่ป้อนอาหารปลา ทำจากข้าวผสมงานนวดในน้ำค่ะ
ส่วนภรรยาคนที่สี่ลักษณะทำกับข้าวเก่งจึงเป็นแม่ครัว
เขาบอกว่าฉันทำอาหารเก่ง
เคล็ดลับของความสงบสุขในบ้านของสาวๆก็คือการแบ่งหน้าที่ในครอบครัว เช่นนั้นแล้วทาบุญมีเคล็ดลับอะไรในการคุมภรรยาสี่คนกันนะ
ผมชอบภรรยาคนที่สี่มากสุดนะแต่ผมไม่แสดงออก
หญิงสาวที่สามีชอบที่สุดกำลังนั่งหน้าเตาทำกับข้าวอยู่ตรงนั้น
นำปลาที่ได้เมื่อกี้มาคลุกกับขมิ้นใส่หัวหอมด้วยจะอร่อยมากสามีฉันชอบกินมากเลย
เมื่ออาหารใกล้เสร็จภรรยาคนแรกก็เชิญพวกเราเข้าไปดูห้องนอน
ที่นี่คือห้องของฉัน ส่วนนี่ ก็ถังน้ำล่ะค่ะ เวลากินข้าวทุกคนจะมารวมกันห้องนี้
ห้องภรรยาคนแรกแคบไปทันตาเมื่อทั้ง13คนเข้ามา ข้าวนั้นถูกตั้งหน้าสามีก่อนแล้วจึงตามด้วยสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัว
สามีฉันกินข้าวทีไรขาดกุ้งไม่ได้เลยค่ะ
กุ้งมันดีต่อพลังของผู้ชายนะครับ
มีภรรยาเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้
ถ้ามื้ออาหารดีภายในบ้านก็จะสุขและก็สงบ ดังนั้น อาหารจึงเป็นสิ่งสำคัญ
ผมได้กินกุ้งอร่อยๆเพราะว่าภรรยา
คืนนั้น ถึงเวลาเข้านอนของทุกๆคน ภรรยาคนแรกเข้าห้องนอนกับลูกๆ ภรรยาคนที่สองก็เข้าห้องนอนไปกับลูกๆ ส่วนภรรยาคนที่สี่ ก็เข้าห้องไปกับลูกชาย สุดท้ายภรรยาคนที่สามต้องเดินเข้าห้องกับสามีหรือเปล่า เพราะมีสี่ห้องพวกเธอจะได้นอนกับสามีเดือนละ1 สัปดาห์
สัปดาห์นี้ผมนอนที่ห้องภรรยาคนที่สาม
สถานที่แปลกตาประเพณีน่าแปลกใจยิ่งเดินทางมากเท่าไหร่ยิ่งต้องเข้าใจสถานที่นั้นๆ ในเช้าวันต่อมา เมื่อตะวันทอแสงทาบุญและครอบครัวออกจากบ้าน พวกเขารีบไปไหนกันหรือนี่ พวกเขาหยุดตรงที่คันแม่น้ำที่กั้นเป็นบ่อเพาะเลี้ยง ภรรยาของทาบุญก็กระโจนลงน้ำตามคำสั่งสามีในทันที
อ้าวเริ่มได้แล้วล่ะ
พวกเธอเริ่มจากหยิบหินบนกล่องออก และเขย่ากับดักอย่างแรง ในกล่องสี่เหลี่ยมนั่นมีอะไรกันแน่นะ เมื่อยกกล่องขึ้นจากน้ำเราก็พบกับกุ้งเต็มไปหมด มันคือกุ้งที่สามีของภรรยาสี่คนชอบนั่นเอง
ตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงโน้นคือบ่อเลี้ยงกุ้งที่ผมดูแลอยู่ล่ะครับ
บังกลาเทศพัฒนาการเพาะเลี้ยงอย่างหลากหลาย โดยทั่วถึง การเลี้ยงกุ้งเริ่มมาจากการเลี้ยงปลาน้ำจืดเป็นรายได้หลักของพวกเขา ไม่นานกุ้งก็เต็ม แต่ว่าดูไปดูมาไม่เหมือนกุ้งน้ำจืดเลยนะเนี่ย มันคือกุ้งกุลาดำ
กุ้งของเราไม่ใช่กุ้งน้ำจืดแต่เป็นกุ้งทะเล มาจากทะเลครับ ผมไม่ได้เพาะเอง
ตอนนี้ก็น่าจะถึงเวลาที่จะขายกุ้งสดๆพวกนี้ โคลนติดขาของลูกๆเขาแน่นเชียว ทาบุญและครอบครัวกำลังบรรทุกกุ้งที่เลี้ยงขึ้นจักรยานไปขาย วันนี้เขาจะได้ค่ากุ้งกลับบ้านมาเท่าไหร่นะ ราคาของกุ้งจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักของมัน
นี่ตารางราคากุ้งจ้ะ
ราคาของกุ้งในตลาดวันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ500 ตากา เทียบเงินเกาหลีประมาณ 7,000 กว่าวอน ถึงคิวทาบุญแล้ว เขาชั่งน้ำหนักกุ้งและก็รับเงิน ได้เงินมาแล้วเห็นแบงค์หลายใบทีเดียว
วันนี้เขาตีราคาให้เยอะผมอารมณ์ดีมากเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รู้สึกดีมากๆจริงๆครับ <laughs>
<laughs> ของดีนี่ <laughs> ขายของไปแล้วก็ถึงเวลาซื้อของแล้วล่ะ แต่ดูไปดูมาลูกค้าที่มาซื้อของมีแต่ผู้ชาย แถมพ่อค้าทั้งหมดก็เป็นผู้ชาย ทาบุญ ทำไมที่ตลาดนี้มีแต่ผู้ชายล่ะ ผมไม่ค่อยชินเลย
ที่บังกลาเทศคนขายก็จะเป็นผู้ชาย คนซื้อก็จะเป็นผู้ชายหมดเลยล่ะครับ
ไม่ใช่ว่าจะใช้เงินที่ขายกุ้งมาได้จนหมดหรอกนะ
ครับผมเลือกซื้อของขวัญให้ภรรยาอยู่นะครับ
ทาบุญเดินกอดเงินที่ขายกุ้งได้และเครื่องประดับของภรรยาทั้งสี่กลับบ้าน ภรรยาของเขาออกมารับถึงหน้าหมู่บ้าน ท่าทางจะหนัก แต่พวกเธอทั้งสี่ก็ช่วยสามีถือของอย่างไม่มีบ่น เมื่อถึงบ้านปุ๊บ ก็วุ่นวายกับของที่ซื้อมา จุดนี้คือเคล็ดลับความสงบของภรรยาทั้งสี่
ถ้าหากเขาซื้อของมาแบบนี้ พวกเราสี่คนต้องแบ่ง เป็นสี่ส่วนเท่าๆกันค่ะ
แม่โอ้โหสี่ครอบครัวในหลังคาเดียว มีทั้งข้าว ฟักทองหอมหัวใหญ่ แถมด้วยผักต่างๆ ทุกอย่างถูกแบ่งเป็นสี่ส่วนเท่ากัน ถึงเวลาที่ทาบุญต้องแจกแล้ว เครื่องประดับทองที่เพิ่งซื้อมาให้ภรรยาทั้งสี่ตามลำดับของตน พวกเธอรับตามลำดับการแต่งงาน ดูเหมือนพวกเขาจะมีกฎบ้านของตัวเอง
ที่รักขอบคุณนะคะ
คุณเยี่ยมที่สุดเลย
ใช่เยี่ยมจริงๆ
ทาบุญ คุณดูมีความสุขมากเลยเนาะ บ่ายวันนั้น หนุ่มๆในหมู่บ้านต่างถือไม้ยาวๆคนละท่อนเดินไปที่แห่งหนึ่ง แถมฉมวกแหลมยาว และสุ่มดักปลา เหล่าหนุ่มๆหยุดที่ลุ่มแม่น้ำตื้นระดับตาตุ่มเท่านั้น ในมือถือฉมวกและก็จ้องเขม็งลงไปในน้ำอย่างตั้งใจ สถานที่ที่มีแต่ต้นหญ้าเต็มไปหมดมันมีอะไรงั้นเหรอ พวกเขา เริ่มวางกับดักปลาลงในน้ำและส่งเสียงตะโกน เมื่อจับได้เขาก็โยนให้กับคนที่อยู่บนฝั่ง แม้แต่ว่าน่าเสียดายที่พลาดเป้าไปนิดนึง ถึงจะพลาดเป้าไป แต่ในกระบุงก็เต็มไปด้วยปลาที่จับได้ เป็นปลาที่มาเฉพาะช่วงหน้าฝนแบบนี้ไงล่ะครับ
ปลาซอบาส ที่สุดของปลาเลยครับ
เหล่าหนุ่มๆต่างพากันโชว์ปลาชอบาสอย่างภูมิใจ ปลาช่อนน้ำจืดของที่นี่เขาบอกว่าเป็นอาหารชูกำลังหนุ่มๆซะด้วย
พวกเราเป็นพวกใช้แรงงานทุกแบบนะครับเพราะฉะนั้น เราจึงต้องจับปลาชอบากินยังไงล่ะครับต้องใช้แรงเนี่ย
ผมจะกินตอนนี้เลย
เหล่าหนุ่มๆที่ถืออาหารชูกำลัง เดินไปข้างหน้าอย่างอัศวินแข็งกล้าผู้มุ่งมั่น อาหารจากปลาชอบาสเพื่อผู้ชายที่ผู้ชายทำ ตัดปลาเป็นคำพอเหมาะและก็ล้างน้ำให้สะอาด นำปลาลงไปทอดในกระทะที่ไฟแรง และตามด้วยเครื่องเทศขมิ้นที่พวกเขาชอบก็เสร็จเรียบร้อย ในขณะที่เวลาค่อยๆเดินไปอย่างช้าๆรอเวลาให้อาหารสุก
ได้ไปกินข้าวนอกบ้าน กับเพื่อนแบบนี้สิถึงจะอร่อย ถึงจะไม่ได้ชิมก็รู้แล้วว่ามันอร่อย
ปากหวานนะ
ในที่สุดอาหารจากปลาชอบาสก็เสร็จ ข้าวสวยหุงขึ้นหม้อกับปลาชอบาสมื้อนี้ เห็นพวกเขากินกัน <laughs> ผมถึงกับน้ำลายสอเลยทีเดียว
ไม่มีปลาตัวไหนรสชาติดีเท่านี้เลยนะครับเป็นรสที่ถูกปากเนื้อคำบรรยายเลยล่ะ
ใช่ ดีดด้วย
คุณก็ดูแข็งแรงดีอยู่แล้วแต่ก็กินปลาชอบาสอย่างอร่อยเชียว
ไม่มีอะไรจะต้องมาอธิบายอีกแล้วไม่มีอะไรที่สุนทรีไปกว่านี้อีกแล้วพวกเรารอเป็นปีกว่าจะได้กินเลยนะเนี่ยมันยอดเยี่ยมที่สุด ไม่มีอะไรแทนได้
เพิ่มพลังให้แข็งแรงตลอดไปนะ แม่น้ำปัทมาที่ไหลผ่านบังกลาเทศเหนือ
ครอบครัวผมก็อยู่ที่นี่ทั้งหมด เราอยู่ด้วยกัน
พวกเขาใช้ชีวิตบนสายน้ำเป็นยิปซีร่อนเร่ พวกเขาถูกเรียกว่าเบเด เรือข้างๆคันทูเป็นของลูกชายที่เพิ่งแต่งงานจึงแยกกันอยู่ เงินที่หาได้วันต่อวันของยิปซีประมงที่นี่เทียบกับเงินเราแค่ 2,000 วอน เขาเดินมาที่ร้านค้าขายสัตว์ปีกหลายชนิด อาเดลีซื้อนกพิราบจากรายได้อันน้อยนิด
ภรรยาของผมนั้นชอบกินเนื้อนกพิราบผมก็เลยจะซื้อไปให้เธอ
อาเดลีเดินถือนกพิราบที่ภรรยาชอบกลับบ้าน
ฉันชอบกินนกพิราบมาก สามีฉันก็เลยซื้อกลับมาบ่อยๆ
นี่มันอะไรกันน่ะเขาตัดคอนกพิราบ แล้วก็ถอนขนของมันอย่างไว ที่บังกลาเทศนิยมกินนกพิราบในหน้าร้อนเพราะช่วยชูกำลังและราคาถูก
สำหรับพวกเราแล้วนกพิราบนั้นเป็นอาหารชูกำลัง มันดีต่อร่างกายจริงๆนะครับ
ในที่สุดนกพิราบผัดก็เสร็จเรียบร้อย เธอกินเนื้อนกพิราบคำโตเหมือนไม่ได้กินมานาน พวกเขาอาศัยบนเรือเพื่อการอยู่รอดและโชคดีที่มีครอบครัวยิปซีอยู่ร่วมกัน ค่ำคืนวันนั้น เมื่อฟ้ามืดลงผู้คนแต่ละบ้านพากันลงเรือ ผู้อาวุโสคันทูเขากำลังติดตั้งอะไรบางอย่าง ทีวีเครื่องเดียวของชาวยิปซี แม้พวกเขาไม่ได้มีชีวิตหรูหราและไม่ได้รับความสะดวกสบายเท่าไหร่แต่พวกเขาใช้ชีวิตบนเรือลำเล็กด้วยกันในทุกๆเรื่อง
ทีวีเครื่องเดียวมันก็พอแล้วจะมีหลายเครื่องไปทำไมยังไงเราก็ดูด้วยกันอยู่แล้ว
ชาวยิปซีที่อาศัยตามลำน้ำพร้อมกับสติปัญญาที่ล้นเหลือ
อยากอยู่ด้วยกันไปนานๆเลยค่ะ
หนูชอบที่แม่น้ำคือบ้าน
ชาวยิปซีที่อาศัยภายใต้ท้องฟ้ามืดมิดบนสายน้ำดำสนิท แต่ถ้าผ่านคืนนี้ไป เช้าวันใหม่จะมาพร้อมกับแสงตะวันอันอบอุ่น สายน้ำแห่งชีวิตชาวบังกลาเทศ สุขเศร้าเหงารักผ่านแม่น้ำปัทมา แม่น้ำปัทมากับชีวิตน่าเศร้าและความหวังที่เร่าร้อน นี่แหละคือความลับสุดยอดของชาวเบงกอลที่มีความสุขที่สุดในโลก